สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงระบบ Stop and Start System ใน All New Yamaha NMAX 155 กันบ้างนะครับ โดยการทำงานจะแบ่งเป็น 2 สภาวะครับสำหรับสภาวะแรกนะครับ ในสภาวะที่ปกติที่มีการใช้ความเร็วสูงแบบต่อเนื่อง และเมื่อขับมาจอดติดไฟแดง เครื่องยนต์จะดับให้ทันทีสำหรับสภาวะที่2นะครับ สภาวะการจราจรที่ติดขัดและใช้ความเร็วที่ต่ำ เมื่อจอดติดไฟแดง รถจะหน่วงเวลาให้ประมาณ 5 วินาทีถึงจะทำการดับเครื่องยนต์ให้ครับ ทั้ง 2 สภาวะนี้นะครับ เมื่อทำการบิดคันเร่ง รถจะสตาร์ทติดและสามารถขับขี่ออกไปได้ทันทีสำหรับระบบ Stop and Start System นี้นะครับ สามารถเลือกเปิดหรือปิดได้ที่แฮนด์ด้านขวานะครับ แต่เราแนะนำให้คุณเปิดไว้เพื่อการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงของรถจักรยานยนต์ของคุณมากยิ่งขึ้นครับ และนี่ก็คือระบบ Stop and Start System ของเจ้า All New Yamaha NMAX 155 คันนี้ครับ
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ